โชคไม่ดีอีกแล้ว โซนา
ใน stream ก็กระตุก
เป็นที่เน็ตมั้ง
พวกเราคือแก๊งล็อกเก็ต
เน็ตด้วย เน็ตด้วยแล้วก็ความแรงไม่พอด้วย
ออกไปร้านค้าแป๊บหนึ่งนะ จะไปดูว่าซื้อไทส์25ได้ปะ ยังซื้อไม่ได้เลยอะ
รุ่นไหน กันแหละอยู่ที่คนด้วย
คุยกับใครเนี่ย
คุยให้ฟังไง
ว่า
เอ้าไปไหนหมดวะ
ครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีกับทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมดีเจเสิร์ชนะครับในช่องเสิร์ช
ออกนะห้องมาดิ ออกจากห้องมา
Channel นะฮะวันนี้เราอยู่กับ พวกเรานะครับทีมไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวกับเกม
เข้าไหน
<laughs>
Call of Duty นะครับผม
โอ้โห มีไหนกันหมดเนี้ยโอ้
ไหนอะคือไทย25
Attack of the Undead เนี่ย
ไม่ตายอะ
กด สู้กับผีหรือเปล่า
Attack
โอ้ที่ ไล่ฆ่า
มันเป็นโหมดสุ่มไม่ใช่เหรอ
มันจะเป็นเหมือนผีแหละได้ไล่ฆ่าคนที่เหลือ ตอนนี้
Undead
สุ่มว่าจะมีตัวหนึ่งอ่ะ ที่แปลกเพื่อน
อ๋อจะมีตัวหนึ่งเป็นผี
ใช่พี่
เอาอย่างเงี้ยแหละจอร์ดกด
กดแล้ว เล่นยังไง
มา
เอาไปเองเลยเหรอ
เรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง
<laughs>
เอ็มพิโจ ใจเสนอผีกัดอย่ากัดต่อ
โอ้โห
อะไรวะ
โคตรเก่าเลย
รุ่น รุ่นไหนวะเนี่ย
ไอ้นี่ยังไอ้นั่นอยู่เลยอ่ะสหมงคลฟิล์มยังเป็นรูปใบโพอยู่เลยอ่ะ ใครทันมั้งเนี่ย
ไม่ทัน
รูปใบโพอ่ะ
เออทันทัน
จะเป็นเสียงที่มัน วูมแล้วก็เป็นรูปใบโพขึ้นมา
กลายเป็น
กด
อ๋อเป็นทีมเนาะ
Survivor ที่ถูกสังหารจะกลายเป็น
แล้วก็
Undead เปลี่ยนร่างให้ทุกคนหรืออยู่รอดเพื่อคว้าชัยชนะคืออะไรวะ
เป็นผีเป็นอะไรสักอย่างปะ
สับปะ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 
ถ้าเราตายอ่ะ ระวังหลังด้วยมันบอกว่างี้ ข้างหลังเป็นกำแพงอ่ะข้างหลังเป็นกำแพง
ทำไมข้างหลัง ข้างหลังกูก็เป็นกำแพงระวังทำไมวะ
<laughs> ไม่รู้เขาอาจจะแนะนำเฉยๆ
ตึ๊ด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 คืออะไรอ่ะ
อ้าวแล้ว มันบังอ่ะ
ไม่มีอะไร
Survivor เป็นผู้หลบหนี
ตึ๊ดตึ๊ด
แล้วมัน
ส่วน Undead จะเป็นผู้ไล่ล่า
กลายร่าง
แต่เราก็มีทีมใช่ไหม
หลังถูกสังหาร
อ๋อทางนู้นเป็นผีเปล่า
ก็เป็นที
มีหนึ่งคนเป็นผีครับเป็นรู้ว่า
หืม
อ๋อ
วาย
ในทีมเราก็มีอย่างนี้เหรอ
วาย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นผี
ผมเป็นผีผมบอกเลย
เอ้าเขาไม่ให้บอกป่ะ
อ้าว
บอกงี้ก็ได้เหรอ
แล้วก็ต้อง เออ
อืม
เฮ้ยมันอันนี้อยู่มันเป็นแบบตัวเขียวๆอยู่ มันดูรู้อยู่
ได้
อยู่
เออดูรู้อยู่
<laughs> เอ้าโดดยังไงอะ
ผมยาวด้วย วิ่งจะตกใจ
ชัด
แล้วมันมีฝั่งนู้นไหมเนี่ย คืออะไรนี่ทุกคนชื่อสีน้ำเงินหมดเหรอ เมื่อกี้
ใช่
10คนอะ
เราคือ ผู้อยู่รอดผู้ถูกไล่ล่า
ยิงก็ได้
ผู้เอาชีวิตรอด
แล้วเราจะยิงใครได้บ้างเนี่ย
ยิงผีได้อย่างเดียว
จะไม่รู้ว่าผี
จอร์จจอร์จ จอร์จเอาเฮียไปด้วยจอร์จ
เฮ้ยยิงกันแล้วนั่น
เอ้ย
ยิงกันแล้ว
เฮ้ยเสียงมันร้องอ่ะ
ตาแล้วผีตาแล้ววิ่งตามเรา
ผีตายแล้ว
สรุปไม้เป็นผีเหรอ
อืมผีทำไม
ตาย
ผี
กากจังวะไอ้เหี้ยแม่ง
ผีเขาผีทำเพื่อนบ้างเนี่ยผีสร้างพวกบ้าง
ผีไม่ได้สองตัว
ผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้วผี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 
อะไรเนี่ยมันให้กดอะไรเนี่ย อุ้ยมันให้กดอะไรไม่รู้ อ๋อ อะไรวะแอร์อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเหมือน
ผีกาก
Free Fire อะ
มีด
ไอบอพี่ไอบอ
ไอวอลเออฟรี <laughs> เราเรียกอะไรไม่รู้
อ่า
อ๋อมันวิ่งไวได้นี่วะ
ไม้ไม้ ไม้วิ่งมาหาเฮียได้ไหม
เดี๋ยวครับ
ห้องใต้ดินอ่ะ
ไอ้แล้วใครเป็นใครมั่งเนี่ย ขึ้นไม่ได้อีก มั่วจังเลย
วิ่งหนีเฮียทำไมเรา บอกให้วิ่งมาหากูกูจะยอมเป็นพวกมึงซะหน่อยเสือกวิ่งหนีกูอีก แต่เมื่อกี้มันฆ่าได้คนหนึ่งนะ
อ่ะแล้วผีตายไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในบ้านในบ้าน ในบ้านในบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามันให้กดไอวอลอีกละ
ก็ไม่ต้องไปโกรธ
มันได้อะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโน่นโน่นโน่น
แม่คนได้ไอ้ก็
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงใครพูดอะไรกันเบาๆ
คน
เฮ้ย
เนี่ยสองตัวเลยเหรอ
ไอ้ดาวเสาร์มึงกลายเป็นผีเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่เงียบเลยนะ
ไอ้ไว้
เอ้ยใครมายิง
กลายเป็นผีแล้วเงียบเลย
ไอ้ปลา
เฮ้ยเทียบเลยอ่ะโอ๊ย ทำไมต้องมาลุมด้วย อย่าดิ ดูดิ เฮ้ย โดนคนเดียวเลย อย่าบอกว่าเป็นผีกันหมดนะ
ผม เออ
โอ้ยเป็นผีกัน
ช่วย
มันอยู่รอดได้ยังไงวะคนเดียวเลย
แล้วทำไมทุกคนเงียบอ่ะ
มันเป็นผีกันหมดแล้วไง
อ๋อ แล้วไม่มีใครบอกเลยอ่ะ เกือบตกไหม อุ๊ย
น็อตเนี่ยตัวดีเลยเป็นผีแล้วเงียบ
เป็นผีบ้าง
พอเป็นผีแล้วเงียบกิ๊บเลยแม่งไม่พูดไม่จาเลย
ผี
ใครบ่นอะไร อะไรอ่ะ รอดยังไม่ได้ MVP เลย ต้องฆ่าได้ด้วยเนาะ <laughs> หนีอย่างเดียวเลย
เฮ้ย น็อตเยอะกว่ากูได้ไงวะ
ได้ดีก็รอดอ่ะ รอดอ่ะ แต่ไม่ได้ยิงใครอ่ะ ไม่ค่อยได้ยิงใครเลย
น็อตมันขี้โกงเหรอวะ
วิน
แต่พี่ ผีไง ไม่ได้
ตอนสุดท้ายอ่ะได้หลายตัวเลย แหม มากันใหญ่เลย
มีคนอื่นด้วยมันไม่ work ว่ะไอหมูโตมาเนี่ย โอ้ยมาแล้ว
ออก กดออก
แสงเด็กก๊อก
มาแล้ว คิดของจริง
ทำไมมันไม่มีซ่อนหาวะ
ผีนี่แหละมันแล้ว จะได้ลุ้นหน่อย
เก็บตัวมา โตโมซังโต
อ้าวกดกดกด
เอ้า อ้าว
กดค่ะกดกด
ผีอีกแล้ว
ผีก็ ระวังเนี้ยนะผมเป็นผีผม
เอ้า แซงไม่ได้เข้าในนี้เหรอ
ไปดูใครที่มันเงียบๆอ่ะคนนั้นแหละไม่เป็นผี
เข้าเสียงอ่ะ อ๋อ ต้องเสียงดังไว้เหรอ เมื่อกี้ก็เงียบนะ แต่ไม่ได้เป็นผี
ผมไม่ได้เป็นนะผมไม่ได้เป็น
ถ้าผมเป็นเนี่ยผมจะบอกแค่นั้นแหละ
ใครเงียบๆเลยคนนั้นแหละเป็นผี
ถ้าไม่เป็นก็
หมูโตทำไมไม่เข้าห้องเสียง
เนี่ย
แล้วมันจะเห็นยังไงว่าเราเป็นผีไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆก็เป็นอ่ะ ไปยิงอะไรมันน่าจะติดไวรัสมั้ง
มันจะสุ่มเอา เกมจะสุ่มมาให้ว่าใครจะเป็นผี
โอ้โห
อ๋อ ก็ยังไม่เป็นนะ อ๋อ นี่ไง อันเนี้ยหรืออะไรเนี่ย ขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย นับเวลานี่คือเราจะเป็นเหรอ เป็น
ฮ่าไอ้นก
เป็น เอ้า
เฮ้ยผี
ใครตายอ่ะ
ใช้ปืนได้ด้วยเหรอ
ได้ ยิงได้เว้ย เมื่อกี้ยิงใครไปอ่ะ
ไอ้นก
เอายังเป็นอยู่เหรอไม่หายเหรอ
อ้าวทุกคนครับเอาอีกแล้วครับผมกดอะไรไม่ได้เลยครับ
เอา
กูออกก่อนเด้อแล้วเข้ามาใหม่ เล่นกันไปก่อน
เอา ทางไหนวะเนี่ย แอะ เฮ้ย
หมูโตเข้ากลุ่มเสียงยังอ่ะ
ยังเลย แล้วมันใช้มีดยังไงเนี่ยใช้ไม่เป็นอ่ะ
ฟันคือฟันผมอยู่
เนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย ใครเนี่ย ไม่รู้ใครเนี่ยแล้วมันยิงไม่โดนเนี่ย
ใช้มีดก็วิ่งฟันเขาดิ
วิ่งฟันยังไงอ่ะ
ก็เข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวมันจะมีตัวขึ้นให้ฟัน
อ๋อเอ้ยตายก่อน <laughs> ไม่เคยใช้มีด ใครก็ไม่รู้อ่ะ แล้วนี่มันอะไรเนี่ย มีผ้าคลุมด้วยให้เราคลุมเหรอ แอปว่าเราไม่ใช่ผีอย่างเงี้ยเหรอ ใช้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย แน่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  ไหนอะใครอยากเป็นผีเอ้าตาย <sighs> นี่มีผีกี่ตัวเนี่ย
ผีตัวเดียวพี่ถ้าพี่ไม่ฆ่าคนนะ
เมื่อกี้ก็ฆ่าใครไปคนหนึ่งอะ
ฆ่ากูฆ่ากูนกฆ่ากู
แล้วทำไมเฮียไม่เป็นน่ะ
กูเป็นแล้ว
เอาเหรอ
กูทำอะไรไม่ได้กูก็เลยต้องออกมาเข้าใจไหม
นี่ไงใครเนี่ย ฆ่าไปแล้ว อ๋อทำอะไรไม่ได้บั๊กเหรอ
เออ
นี่ไงล่าสามละ อ๋อนี่ไงชุดแดงใช่ป่ะ
อ๋อเลยนะ
อ่า <laughs> อ่า
เฮ้ยเกรียนว่ะปามีดได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ปลา
แม่ง กลายเป็นผีด้วยเลย
มีพี่ <laughs> มีปลามีดด้วยเหรอว้าวมีเพื่อนผีเยอะเลย
เออ ก็อยู่ข้างบนน่ะ เฮ้ยโดนอะไรวะ
<laughs> ไม่ ไม่โดนอะไร <laughs> เอ้า นี่มีแสงปืนมาจากตรงนี้ ใครอยู่ตรงไหนเนี่ย ทำไมมันต้องให้ถือมีดไม่ใช้ปืนได้ต่ออะ Survivor คนสุดท้าย อยู่ไหนอะ แอบอยู่นี่เปล่า ข้างล่างเหรอ เฮ้ย ข้างล่าง เอา อยู่ไหนอะ โอ้ อันเดด9ไฟแซงไม่เข้าเสียงอะ
มันมีแบบยิงคนไหมเนี่ย
ไม่เห็นติด เออติดนี่หว่า
ไม่ได้ปีคนเปิดติดเดี๋ยวผมสร้างเองเดี๋ยวผมเก็บ
ยิงคนแบบทีมอะนะ
อยากแบบ
ครับครับเดี๋ยวผม
คนอ่ะแบบทีมอ่ะอยากลองดู
ไป ได้พี่ได้ เดี๋ยวผมเดินไป
ไงไปหลบแผนที่เสร็จยัง กดดิกดดิ
เออ
ETA 10
ตอนนี้ก่อนลองกด
ครับ